ยกเครื่อง Isuzu D-Max นะครับ 1.9 ตัวสูงนะครับ ถามว่าคันนี้นะครับเป็นงาน อะไรนะครับ ถึงได้ยกเครื่องนะครับ ก็เป็น งานแชสซีผุนะครับรถอาจจะลุยน้ำมาเยอะนะครับ ก็มีผุคานปิดหัวแชสซีนะครับ คานใต้หม้อน้ำนะครับ ปีกนกล่างนะครับ คานยึดแหลกนะครับ แล้วก็คานยึดปีกนกด้านหลังนะครับ ในส่วนของ ปีกนกเนี่ยนะครับ ถอดไม่ออกเลยนะครับ ก็จะต้องตัดนะครับในส่วนของลูกเบี้ยวทิ้งนะครับ ถ้าตัดลูกเบี้ยวทิ้งนะครับ ปัญหาที่เกิดก็บูชปีกนกนะครับ แล้วก็ตัวปรับตั้งศูนย์นะครับ ด้านหลังนะครับ เสียหายแน่นอนนะครับมิฉะนั้นแล้วนะครับ ก็อย่าลืมดูแลรถของท่านด้วยนะครับพ่นกันสนิมทุกๆ 2 ปีถึง 3 ปีนะครับพ่นทีหนึ่งก็ได้นะครับ เพื่อจะได้ไม่เกิดปัญหาเกี่ยวกับแชสซีผุคลิปดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่างศักดิ์ด้วยสวัสดีครับ